มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อมากินน้ำแม่หมอนเด้อนี่เด้อเฮ็ดเฝอเด้อ เฝอน้ำงัวนี่แต่แซ่บบ่ใส่เนื้อบักหลายเลยนี่ เฮ็ดเองสีมือคุณแม่เอง <laughs> มาแซ่บแซ่บน้ำกัน นะพี่น้อง กินเฝอน้ำแม่หมอนเด้อสดเฝอห่อนๆน้ำกันเด้อ แซ่บแซ่บ <laughs> กินเฝอ มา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  อากาศสดใส มื้อนี้ มาสบายดีเด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนถูกแรงเสียแรงใจถูกกำลังใจแม่หมอนเด้อมาเพื่อนมิตรสหาย มากินน้ำกันเด้อ แล้วก็ เอื้อยที่หักแพงน้องที่หักแพงทางเมืองนอกทางเมืองไทยเนาะมาแซ่บๆทางประเทศลาว <laughs> มา นี่ กินเส้นมื้อนี้เด็กเส้นก่อนมื้อนี้ เป็นเด็กเส้นจักบาทเด้อมื้อนี้เด้อ เออหนังงัวแซ่บเด้อแซ่บเด้อ ซื้อมาเขาตู้เมียนนะเขาอยากยามใดเขาก็กินเนาะ คือว่าสั่นละ สุดยอด แซ่บ แม่มอนจะบอกใส่พริกเจียวหยัง ตัดพริกสดเอา เขาคั่วแล้วก็เหือย่อยเหือหยัง อืมกันเผ็ดบาทหนึ่งเผ็ดแล้ว มะเพ็ดเนี่ยสมาเพ็ดแต่พี่น้อง เบิ่งคือมะเพ็ดอ่อน กัดบาทเดียวยาวเลย โอ้ย ดูว่าแม่หมอนกินเผ็ดบ่ได้แล้วบ่เดียวนี่นะ เดี๋ยวนี้อยากผ่อนความเผ็ดแน่เลยได้เดี๋ยวนี้บ่ปานใดเลยนะ กินน้อยหนึ่งก็เผ็ด เห็ดเฟอกินบ่จำเป็นต้มน้ำกระดูกแล้ว เฮ็ดน้ำซุปเอาเองก้าวว่าถ้วยหนึ่งพอ กินผู้เดียวบ่ได้กินหลายคนเนาะ หอมเสริมเนี่ยก็ไปตลาดยามใดก็ซื้อมาคู่เถื่อนะซื้อมาแล้วบ่ได้คอยเฮ็ดกินอีหยัง เปื่อยถิ่มซื่อๆ เอาอันนี้ไปเน็บไว้ลองเบิ่งก่อน เอาหากมันนี่ไปเน็บเมี่ยน ปลูกง่ายพักก่อนนี่ อืมอย่างเด้อเนาะคือม่วนแท้ ทางรถม่วนแท้ ว่าแม่หมอนหูดับจ้ะ เฮ็ดแล้วก็ขี้โมกออก บ่โซฟาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเผาเบื่อเด้ออย่าเผาเบื่อแม่หมอนเด้อ อยากหยังกับแม่หมอนเฮ็ดนั่นนี่แหละกินนะ ตามใจปากเด้อ โอ้มันนี่อยากกินอันนี้เฮาก็เฮ็ดอันนี้กิน โอ้มื้อนั้นเฮาอยากกินอันนั้นเฮาก็เฮ็ดอันนั้นกินว่าซั่นซะเนาะ ตามใจปาก มักอันใดก็กินแบบนั้น ที่ข้านก็สนใจเรื่องภายนอก เว้าไปกับบ่จบบ่สิ้น เนาะ บ่มีความหมาย ครอบครัวเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เว้าหยังให้ไผ แต่คนอื่นน่ะมาเดือดร้อนกับครอบครัวเนาะ กับครอบครัวเฮาก็ มันสร้างบาปแต่มันเองอะนะเนาะพี่น้องเนาะอืม ลูกหลานแม่มนก็บ่ได้เว้าให้ไผเด้บ่ได้เฮ็ดให้ไผเด้ แต่ในเมื่อคนอื่นน่ะมาเว้าใส่ เราก็จำเป็นออกมาเว้าเนาะ อืม บ่เว้าก็บ่ได้ นั่นมันเป็นพระอิฐพระปูนคือแม่มอนในเฒ่าอะไรแม่มอนบ่สนใจหรอก คือนางมนน่ะ เขาเด็กน้อย เขาอดบ่ได้ เจ้าเบ้ามาขอยตอบกลับ เจ้าด่ามาขอยด่ากลับว่าซั่นซะอืมเจ้าด่าแม่ข่อยข่อยก็ด่าแม่เจ้าเจ้าด่าลูกข่อยข่อยก็ด่าลูกเจ้าเจ้าด่าข่อยข่อยด่าเจ้า อืม แบบนั้น มันจังสิทธิ์เสมอกันแม่นบ่ล่ะอืม ผู้เพิ่นดีน่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นดีเพิ่นก็คิดได้เอง อืม ที่เราออกมาตอบโต้ที่เราออกมาเว้าเนี่ยค่ะ มีผู้เว้าให้เราเราจึงออกมาเว้า อืม คนนั้นอยู่ซื่อๆน่ะบ่มีไผออกมาเว้าดอกเนาะอืม อยู่ซื่อๆบ่มีคนด่ามีคนเว้าให้นะ พี่บ้าบอกจะออกมาเว้าอืม มันต้องมีบุคคลใดคนหนึ่งมาเว้าใส่เรา เราจะออกมาเว้า ช่องชาวลาวบอกอีสานน่ะ มันเป็นแบบนั้น ที่เราตอบโต้กับมันสิทธิ์ของเรารับปกป้องเรา เพราะว่าเขาไปเว้าใส่เราในช่องของเรา แล้วเถื่อกับบอกเขาเว้าใส่เราก็ไปเว้าเหม็นใส่ช่องอื่นก็มี แต่สั่นนะ แม่มอนก็เห็นอยู่ก็เหม็นเข้ามาใส่ช่องแม่มอน เหม็นเข้ามาเว้าใส่ แล้วก็เจ้าคนเป็นอย่างกับโหดอกเนาะเห็นอยู่เหม็นเข้ามาส่องแม่มอนแม่มอนไปทาเล็บ มือคนบ่คือกันเลย ลางเทื่อลูกอ่ะมันได้แนวแม่ก็ได้ในมืองาม คันไปทางพ่อก็ได้ในมือขี้ไล่ เป็นแบบสั้น จะไปสมเทียบกันบ่ได้แต่ผู้มันเว้านี่ งามอยู่บ่เล็บน่ะเนาะซ้ำอยู่บ่เล็บมือแม่มอนนี่ ฮะ แม่มอนบ่เว้าดอกเล็บมือคุณนายนี่ได้แม่มอนนะ ยอมรับว่าเล็บมือคุณนาย แต่ก็บ่ได้เป็นคุณนาย เป็นฟ้าชนธรรมดา ได้กินทุกมื้อ ได้อิ่มทุกมื้อมีข้าวในติ๊บมีปลาแดกให้จ้าแม่มอน สาธุโมทนาแล้วเนาะ จะมากินหยังก็ได้กินมาหมดแล้วแหละบ่ได้สะออนให้กินหยังอ้างกับแม่มอนบ่ได้สะออนนะ แม่มอนได้กินมาหมดแล้ว ฮู้จักมาแล้วรสชาติแบบใดหมึกรสชาติแบบใดกุ้งรสชาติแบบใดแม่หมอนฮู้จักเบิดเนื้อ รสชาติมันเป็นแบบใดปลารสชาติมันเป็นแบบใดได้กินเบิดแล้ว สิ่งที่บ่ได้กินคือบ่ได้กินหูฉลาม แล้วก็บ่ได้ไปนั่งกินอาหารร้านอาหารหรูๆต่างประเทศ อาหารญี่ปุ่นบ่อาหารเกาหลีบ่นั่นแม่หมอนบ่ได้ไปนะ บ่ได้กินไม่ได้กินอาหารบ้านๆเฮาเนาะอืมว่าซั่นซะ เป็นแนวนั้น จะสิว่าให้กันลูกหลานเอ้ย เบิ้ลมาเบิ่งให้แม่หน่อยลูก ถ้าว่าให้กันแนวนั้นแนวนี้ รวยก็กินข้าว ทุกข์ก็กินข้าว สิทธิเสมอภาค เนาะ
สิบสอง สิบสาม
อืม เอาหลายยายห่างเนาะพี่น้อง โอเค คลิปนี้การแม่มอนลาเด้อ <laughs> บาย